ลิโป้ไม่เคยแพ้ในสนามรบ แต่แพ้ในเกมของความไว้ใจและคุณธรรม บทเรียนจากลิโป้ หนึ่ง พลังอย่างเดียวไม่เพียงพอให้ยืนยาวในโลกของเกมอำนาจ ลิโป้แข็งแกร่งจนไม่มีใครสู้ได้แต่สุดท้ายก็ถูกหักหลังและตายอย่างเดียวดาย เพราะเขาไม่เคยสร้างหลักยึดไม่เคยยืนอยู่บนคุณธรรม หรือความภักดี บทเรียน เก่งแค่ไหนถ้าไม่มีหลัก ไม่มีใครกล้าให้เรายืนอยู่ในเกม สุดท้าย เราจะกลายเป็นหมากตัวหนึ่งที่โดนทิ้ง สอง อย่าขายความซื่อสัตย์เพื่อผลประโยชน์ระยะสั้น ลิโป้เคยฆ่าตั๋งโต๊ะผู้ที่ชุบเลี้ยงเขา จากนั้นก็เปลี่ยนข้างไปมาจนไม่มีใครเชื่อใจอีกเลย บทเรียน การทรยศแม้เพียงครั้งเดียวอาจลบความดีทั้งหมดตลอดชีวิต ความเชื่อใจนั้นสร้างยากแต่ทำลายได้ในพริบตา สาม เก่งที่สุดก็พ่ายได้ถ้าขาดวุฒิภาวะทางอารมณ์ แม้มีพละกำลังยิ่งใหญ่ แต่ลิโป้ก็เป็นคนอารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่น หลายครั้งตัดสินใจจากอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล บทเรียน ความโกรธทำให้เรามองข้ามภัยเงียบ ความหลงตนทำให้เรามองไม่เห็นเหวลึก นักรบที่แท้คือผู้ที่ควบคุมใจได้ ไม่ใช่แค่ควบคุมดาบได้ สี่ คนเก่งต้องมีที่พึ่งทางใจไม่ใช่แค่ทางกาย ลิโป้มีแรงมีฝีมือแต่ไม่มีใครที่เขายอมฟัง หรือยอมฝากชีวิตไว้ด้วย บทเรียน ในโลกจริงเราไม่ได้ชนะด้วยสองมือแต่ชนะด้วยความสัมพันธ์ที่ไว้ใจได้ จงเป็นคนที่เก่งพร้อมถ่อมตนและมีศรัทธาในใครบางคน บทสรุป จงอย่าเป็นลิโป้ที่ถูกยกย่องในฝีมือแต่ถูกทิ้งในสนามใจ คนจะยิ่งใหญ่ได้ไม่ใช่เพราะดาบคมแต่เพราะหัวใจที่มั่นคง ไม่ใช่เพราะสู้เก่งแต่เพราะเขาเป็นที่พึ่งของคนรอบข้าง